หลายท่านคงได้ไม่ได้ไปทานอาหารข้างล่างเนาะเพราะว่าคงจะอิ่มอร่อยกับซูชิของเราไปแล้วนะครับนะช่วย confirm กับคุณปูด้วยนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะได้จัดมาใหม่ นะครับหรือว่าจะแนะนำเป็นอาหารเวียดนามอาหาร Cambodia อะไรก็บอกคุณปูได้เลยนะครับเราจะจัดมารับรองนะครับฟรีตลอดงานทุกวันเสาร์ครับนะฮะก่อนจะเข้ากิจกรรมภาคบ่ายครับในเรื่องของความรู้นะครับก็จะจับฉลากนะครับหาเรื่องแจกสินค้าก่อน2รางวัลรางวัลแรกเป็นคลอโรฟิลขออนุญาตให้พี่หมอครับจับมา1ชื่อครับ ครับ นะครับ1ชื่อครับเป็นคลอโรฟิลครับ ครับคุณกำพลอยู่ในห้องไหมครับคุณกำพลไม่อยู่นะครับ คุณกำพลไม่อยู่นะครับงั้นผมขออนุญาต cancel เลยนะครับครับต่อไปครับ คุณกำพลอดไปนะครับก็คุณนันทพรคงสุขอยู่ไหมครับชื่อเล่นเชิญเลยนะครับคุณนันทพรนะครับ คุณกำพลบอกกลับไปก่อนนะครับ นะครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับพี่หมอขอรบกวนพี่หมอจับอีกชื่อหนึ่งครับ ครับขอบคุณครับคุณประไพศรีทองวันสาอยู่ไหมฮะ ฮะ
ทองจันยา
ทองจันยาเรียนเชิญครับผม นะครับเรายังมีอีก4รางวัลนะครับตอนช่วงท้ายนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับHand and Body Lotion ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่หมอด้วยครับ ครับเอากล่องเก็บก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวอยู่ช่วงท้ายมีอีก4รางวัลนะครับสำหรับช่วงนี้ครับเป็นช่วงของนะครับเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนะครับสินค้าครับการดูแลตัวเองครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากนะครับท่านคุณหมอมงคลนะครับท่านจบจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับและท่านเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลด้วยนะฮะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญครับในเรื่องของ โรคมะเร็งนะครับผมนอกจากนี้ครับท่านเป็นเจ้าของคลินิกนะครับศัลยกรรมและความงามถึง3แห่งทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ท่านจะมาในหัวข้อที่ว่านะครับอาหารเสริมต้านมะเร็งต้องเรียกว่าตรงกับความรู้ความสามารถของท่านนะครับท่านจะจัดให้เต็มเลยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์หมอมงคลตั้งวงศ์สุจริตครับ
ครับเรียบร้อยนะรายการปุ๊บปั๊บรับโชคนะครับ อย่ากระพริบตาแล้วก็อย่าหายใจนะครับ ทีนี้ หัวเรื่องที่จะพูดวันนี้ ผมขอ ทำให้ชื่อแบบ เข้ากับ พวกเรามากขึ้นคืออาหารเสริมป้องกันมะเร็งนะครับเดิมชื่ออาหารเสริมต้านมะเร็งใช่ไหมครับ ซึ่งสคบไม่ค่อยชอบชื่อนี้นะ <laughs> อาหารเสริมป้องกันมะเร็งนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วคนเป็นแล้วอ่ะ ป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำไง นึกภาพไหมครับ ครับคือไม่ให้แย่กว่าเดิมและไม่ให้เป็นซ้ำอีกเพราะคนเป็นมะเร็งครั้งนึงเนี่ยมีโอกาสเป็นซ้ำนะครับและบางมะเร็งมันจะเกี่ยวเนื่องกันหลายๆตัวคือเป็นตัวหนึ่งแถมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นยกชุดซื้อบ้านแถมรถอะไรเนี่ยนะครับ ทีนี้ ตั้งแต่ผมพูดมา2 ปีกว่าเนี่ยไม่ทราบใครเคยฟังตั้งแต่ตอนแรกๆถึงวันนี้บ้างครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ตั้งแต่แรกๆเลยวันนี้ที่อะไรนะที่ สาวปิ๊งเลยวันนี้ ที่มาประจำทุกครั้งเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ครับ น้ำท่วมก็มาครับมา3 คนท่านก็มาแต่เดี๋ยวท่านคงติดธุระ นะครับ ผมอยากจะถามความเห็นว่ามะเร็งกับโรคหัวใจนี่เท่าที่ฟังมาเคยฟังเรื่องโรคหัวใจแล้วใช่ไหมครับ เคยฟังเรื่องมะเร็งแล้วใช่ไหมครับ อะไรน่ากลัวกว่ากัน ใครคิดว่าโรคหัวใจยกมือครับ โอเค ใครคิดว่ามะเร็งครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอฟังจบนะ จะตัดสินใจยากขึ้นไปอีก นะครับ อาจจะไม่ยกมือเลยก็ได้เพราะว่ามันร้ายพอกันนะครับ ผมพยายามรวบรวมความแตกต่างของมะเร็งกับโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ อันแรกเลยคือโรคหัวใจขาดเลือดนี่อาจตายทันที ถูกไหมครับ มะเร็งนี่ไม่ตายทันทีแต่ทรมาน อันหนึ่งเหมือนตัดสินประหารชีวิต อีกอันหนึ่งเหมือนจำคุกตลอดชีวิตแล้วแถมเครื่องทรมาน นะครับเครื่องบีบเล็บหรือว่าอะไรสักอย่างใช้ไปตลอด นะครับ เขาบอกว่าคนที่ บุพการีหรือว่าอะไรเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุน่ะ ถ้าอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ คนเสียชีวิต ไม่ทรมาน แต่คนญาตินี่ทรมานทำใจไม่ได้ แต่ถ้า คน มีบุพการีเป็นมะเร็ง นะครับเสียชีวิตนะครับ จะรู้สึกตรงกันข้ามคือคนป่วยทรมานแต่ญาติทำใจได้ เคยไหมครับ เคยได้ยินไหมครับเขาไม่ทรมานแล้ว เขาหลุดจากความทรมานไปแล้ว นะครับก็เลือกดูว่าในชีวิตเราเนี่ยเราเคยเห็นมายังไงแล้วรู้สึกอะไรน่ากลัวแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็แย่พอกันแหละครับ นะครับ ผมนี่เจอโหดกว่าเลยคือพ่อแม่เสียชีวิตพร้อมกันในอุบัติเหตุนะครับแล้วกำลังจะไปงานแต่งงานน้องสาวด้วย นะครับ แล้วผมต้องนั่งรถคันนั้นด้วยแล้วบังเอิญติดเคสไปไม่ทัน นะครับไม่งั้นก็ไม่ได้มายืนพูดอยู่ตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่าจะขอบคุณดีหรือยังไงกับโชคชะตานะครับแต่ว่า ให้ทำใจครับว่า เราทำให้ดีที่สุดแล้วที่เหลือเนี่ยไม่ใช่เรื่องของเราครับ แต่ถ้าคุณยังไม่ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแล้วคุณเกิดเป็นอะไรเนี่ยคุณจะโทษทุกสิ่งได้หมดเลย โดยเฉพาะตัวเอง คนเราแย่ที่สุดคือการโทษตัวเองครับ คุณเชื่อไหมครับว่าคนเราจะตายเพราะโทษตัวเอง ถ้าเรามีเหตุผลรองรับในสิ่งที่เรากระทำไปแล้วเนี่ยแล้วมีเหตุผลพอเนี่ยเราจะให้อภัย การให้อภัยคือการอยู่ได้ครับคนที่ลงโทษตัวเองไม่เคยมีใครอยู่ได้เลย โรคหัวใจขาดเลือดมักไม่มีการเตือนนะครับ ส่วนมะเร็งเนี่ยเตือนเมื่อเป็นมากแล้วนะครับ คือร่างกายคนเราเชื่อไหมครับว่าปอดคนเราเนี่ยเหลือข้างเดียวนะครับ เหลือครึ่งข้างเนี่ยยังอยู่ได้สบายๆนะครับเคยมีนักร้องคนหนึ่งมาประกวด อยู่รายการหนึ่งนะครับ The Voice มีปอดข้างเดียวแล้วร้องเพลงเพราะมาก นะครับ ไตเหลือแค่1 ใน 3ของข้างหนึ่งแล้วทำงานดีๆก็ยังอยู่ได้ก็มีการยกไตให้กันใช่ไหมครับระหว่างพ่อลูกแม่ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ตับ เหลือ 30% ยังทำงานได้ นะครับ ซึ่งมะเร็งเนี่ยมันจะบอกเราช้ามากเลย ยิ่งเฉพาะมะเร็งที่ซ่อนอยู่ลึกๆมะเร็งรังไข่ มะเร็ง ต่อมลูกหมาก ก็บอกช้านะครับมะเร็งไทรอยด์ก็บอกเราช้า ดูว่าเป็นก้อนแต่ว่าอาการอื่นไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าหัวใจขาดเลือดเนี่ยมักจะบอกได้ว่ามีปัจจัยเสี่ยงชัดเจน คนเดินเข้ามาเนี่ยผมเดาได้เลยว่าหลอดเลือดหัวใจอุดตัน นะครับมีลักษณะที่บอกเลยอย่างเช่นอายุเยอะ นะครับยืนเดินสูบบุหรี่มาเลยนะครับแล้วอ้วนๆหน่อยนะครับ พุงอ้วนอ้วนกลางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เราบอกชัดแล้วบอกค่อนข้างแม่นแต่ว่า มีปัจจัยเสี่ยงไม่ค่อยชัดก็คือมะเร็ง กินหมูย่าง หมูกระทะทุกวัน นะครับบางคนกินจนแก่ก็ไม่เป็น บางคนกินไปปีหนึ่งเป็นเลย นึกภาพไหมครับมันไม่มีอะไรชัดเจนเลยอะที่จะบอกว่าปัจจัยเสี่ยงเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่า ไอ้ของชัดกับของไม่ชัดอะไรน่ากลัวกว่าครับ ใช่เพราะว่าคุณบอกว่าเพชฌฆาตเงียบใช่ไหมครับโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันเงียบใช่ไหมครับ มะเร็งนี่มันเพชฌฆาตเงียบกว่า ไม่รู้ครับ แล้วเดายากมาก บางคนอย่างคุณอาผมอาผู้หญิงอายุ60กว่าตอนเนี้ย เชื่อไหมครับ กินข้าวเนี่ย ไม่เคยกินข้าวนอกบ้านเลยครับ กินแต่ปลา กินข้าวต้มกับปลา กินอาหารระวังมากเลย แต่เป็นมะเร็งเต้านม และไอ้คนที่กินไม่ระวังเลยเจออยู่ เป็นญาติอีกคนนึง กินทุกอย่างที่ไม่เกรียมครับ กินเหล้ากินเบียร์กินทุกอย่างเลย ไม่เป็นมะเร็งครับ ยังอยู่ดีเลย ยังหัวเราะเยาะไอ้คนที่ระวังเลย แต่จำไว้ข้อหนึ่งครับ ถ้าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ย โดยที่ไม่อ้างอิงเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ย แล้วก็คุณก็เอาคนนั้นคุณอ้างคนนู้นคนนี้ว่าเขาไม่กินอาหารเสริมเขาก็อยู่ได้ ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเขาเกิดอ่อนแอขึ้นมานะครับ เขาจะแย่กว่าเดิม แล้วถามว่าแล้วคุณกินอาหารเสริมเนี่ย คุณเป็นมะเร็งได้ไหม ได้ แต่ถ้าคุณไม่กินแย่กว่านี้อีก นึกภาพออกไหมครับ บางคนเสี่ยงมากจะเป็นอยู่แล้ว แต่ว่ายังยื้อได้ด้วยอาหาร หรือการดูแลหรือพฤติกรรมอะไรมาหลายปี จนสุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆ มันก็ต้องเป็น แต่เป็นก็จะไม่รุนแรง นึกภาพไหมครับ เหมือนกับว่าถ้าบอกว่าทำความดีแล้วทำไมไม่ได้ดี ถ้าทำชั่วแย่กว่านี้อีก นึกภาพไหมครับ ให้เราคิดอย่างนี้ว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเหมือนกัน นะครับ ถ้าคุณดูแลแล้วมันยังเป็นเนี่ย ก็ถือว่าถ้าคุณไม่ดูแลคุณตายเร็วกว่านี้อีก10ปี 20 ปีนะครับ ให้นึกไว้อย่างนี้ตลอด แล้วคำนี้เอาไปบอกเขาได้ เขาบอกเขาแข็งแรงดีไม่ต้องกินอาหารเสริม ก็ไม่เป็นมะเร็ง แต่ว่าถ้าวันใดที่ร่างกายเขาอ่อนแอขึ้นมา กินกับไม่กินต่างกันครับ ผลการรักษาของหัวใจขาดเลือดค่อนข้างดี ถ้าบายพาสแล้วเนี่ยหนุ่มเลยครับ ใช่ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ เพื่อนที่เป็นโรคหัวใจนอนออดแอดออดแอด พอบายพาสหัวใจปุ๊บกลายเป็นคนละคนเลย นะครับ โทษทีนะครับ ฮัลโหล ค่ะ เดี๋ยวโทรกลับนะคะกำลังใหญ่นิดหนึ่งนะคะค่ะได้นะครับ ดีค่ะ ขออนุญาตที่ต้องเปิดเพราะว่าบางทีโรงพยาบาลตาม เรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ ผลหลังการรักษาค่อนข้างจะดี นะครับ ถ้าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ย แต่ว่ามะเร็งเนี่ยพอรักษาแล้วก็ยังไม่ค่อยดีครับ มีคนไข้คนหนึ่งคุณป้าอยู่แถวต่างจังหวัดนะครับ เป็นมะเร็งที่เหงือกก่อนนะครับ แล้วก็ตัดไปตัดขา ตัดไปส่วนหนึ่ง วันดีคืนดีมาอีกรอบหนึ่งอีก3 ปีเป็นทีนี้เป็นที่เดิมใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัดขากรรไกรไปข้างนึง ทีนี้พออีกมาอีกรอบเราตัดหมดเลยครับ มาครั้งแรกนี่เราไม่รู้จะตัดอะไรแล้ว นะครับคือมันจะเป็นวนๆอยู่อย่างนั้นเพราะอะไรครับเพราะกลับไปกินหมากอีก นะครับแล้วผลการรักษามันก็ไม่เหมือนเดิมอะคือคนถ้าเป็นมะเร็งสักอย่างหนึ่งมันเหมือนหลอดเลือดเหมือนกันหลอดเลือดทั้งตัวอะไรเนี่ยมันไม่ดีแล้วแต่มันมาออกอาการที่หัวใจ แต่ว่ามะเร็งเนี่ยเซลล์มันไม่ดีเลยมันหนักกว่านั้นอีกนะครับเซลล์ทุกเซลล์พร้อมจะเป็นมะเร็งหมด อีกข้อหนึ่ง คือ การลดความเสี่ยงมักเห็นผลชัดเจนอย่างเช่นอย่างคนความดันสูงเป็นเบาหวานคุมเบาหวานดีๆคุมความดันดีๆคุมไขมันดีๆแข็งแรงเลยครับ หลอดเลือดฟื้นได้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ฟื้นทั้งหมดแต่ว่า โอกาสจะอุดตันอะไรก็น้อยที่ซ้ำก็น้อยลง มะเร็งนี่การลดความเสี่ยงเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนครับ แล้วดูกันยาวมากเลย อย่างพอหัวใจขาดเลือดดีขึ้นความดันดีขึ้นคุมดีขึ้นไม่ค่อยเจ็บหน้าอกแล้วอันนี้ผมบอกให้คุณกินโปรจีนายแล้วคุณดีชัดใช่ไหมครับแต่ผมบอกว่าถ้าคุณกินชุดต้านมะเร็งเนี่ยอีก20ปีมาดูกันคุณอาจจะตามหาผมไม่เจอแล้วก็ได้ ถูกไหมครับ อาจจะบอกผม2ข้อว่าขอบคุณหมอนะที่แนะนำให้กิน20ปีนี้ฉันไม่เป็นมะเร็งเลยหรือ2มาโทษผมว่ากินหมอบอกให้กินแล้วทำไมยังเป็น นึกภาพไหมครับ20ปีไม่รู้เราจะเจอกันอีกยังไงนะครับ อาจจะเข้าฝันเจอกัน คือมันเป็นเรื่องยาวมากเพราะมะเร็งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเมื่อ 10-20 ปีก่อน คุณกินอย่างนี้มา20ปีครับคุณถึงจะมีอาการวันนี้แล้วคุณจะกินวันนี้ไปอีก20ปีแล้วคุณจะเป็นไม่เป็นบอกกันอีกทีหนึ่งนึกภาพไหมครับ ทุกอย่างเป็นสถิติทางการแพทย์ทั้งสิ้น ไม่ยกเมฆแต่ เอามาบอกกันชัดๆไม่ได้เหมือนโรคหัวใจเพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังในวันนี้เนี่ยขอให้ใช้วิจารณญาณแต่เป็นข้อมูลทางสถิติทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ตอนนี้จริงๆ27 ปี26 ปีแล้วสำหรับการจบแพทย์มานะครับแต่ไม่ยอมแก่เลยไม่เปลี่ยนเลขนะครับ เป็นหมอมะเร็งมา8 ปีนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์มานะครับที่วชิระแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่ง เราก็มีการอิ่มตัวแล้วครับ เราก็ไปทำธุรกิจเราก็ไปทำนู่นทำนี่อย่างที่อยากทำนะครับ แล้วก็ผ่าเฉพาะเคสที่อยากผ่า ตรวจเฉพาะเคสที่อยากตรวจแล้วที่เหลือเป็นงานบริหารกิจไปนะครับพอถึงจุดหนึ่งเราก็ happy ตรงนี้นะครับ แต่ว่านี่คือความเห็นของหมอนะครับอย่าไปอ้างอิงว่าหมอบางคนบอกอย่างนี้นี่แต่ว่า ถ้าหมอที่ศึกษาจริงๆเนี่ยเขาฟังคำเดียวเขาจะเข้าใจ นะครับแต่ถ้าหมอที่ไม่ได้ศึกษาเลยเกี่ยวกับอาหารเสริมเขาจะแอนตี้ทันทีเลยบอกไอ้หมอคนนี้ขายของ นะครับแต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะครับ ผมจะบรรยายเฉพาะบริษัทที่ผมเชื่อถือเท่านั้นนะครับมีหลายบริษัทที่เชิญมาเยอะเลยนะครับแถวลาดพร้าวนี่เยอะมากลาดพร้าวนี่เป็นแหล่งของอาหารเสริมจริงๆอาหารเสริมครึ่งประเทศอยู่ที่ลาดพร้าวเชื่อไหมครับ เขาบอกเขามีงานวิจัยอยู่ อาหารเสริมครึ่งประเทศอยู่ที่ลาดพร้าว ทุก 10 นาทีเนี่ยคนไทยเสียชีวิตด้วยมะเร็ง1คนในขณะที่ทุกครึ่งชั่วโมงเนี่ยหัวใจขาดเลือด1คน ดูตัวเลขแล้วเนี่ยของเรายังดีกว่าอเมริกาอเมริกาบางที บางรัฐนี่เป็นวินาทีเลยครับ โรคหัวใจนะครับแต่ว่ายังไงเสีย2อย่างเนี่ยมันก็ยังมากกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละวันบนท้องถนน นะครับ มะเร็งผมคงไม่ต้องมาพูดชื่ออะไรมันเยอะไปหมดเลยตั้งแต่หัวจดเท้านะครับอันนี้เอาแค่มะเร็งที่เราเห็นจับต้องได้มองเข้าไปแล้วเห็นนะครับแต่ว่าทั้งหมดมะเร็งมี101ชนิดครับเลขสวย101นะครับ ตลอดเวลา 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการแพทย์อเมริกานะครับขออเมริกานะครับไม่นับทุกประเทศนะครับใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ 30,000 ใช่ไหมครับ 30,000 ล้านเหรียญใช่ไหมครับ